ประเทศไทยมีวันชาติเหมือน สปป.ลาวไหม มาอีกแล้วเจ้าหน้าที่คอมมิวนิสต์ลาวตัวใหม่ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดมีเจ้าหน้าที่คอมมิวนิสต์ลาวตัวใหม่ เขาถามว่าประเทศไทยมีวันชาติเหมือน สปป.ลาวไหม แล้วยังไงอ่ะ ประเทศไทยไม่มีวันชาติ แล้วประเทศล้าหลัง ประเทศไม่เจริญ ไม่มีวันชาติ แล้วประเทศพังพินาศอย่างนั้นเหรอครับ มาดูคอมเมนต์เขานะครับ คอมเมนต์แรก เขาว่าให้ผมนี่แหละครับ เขาบอกว่าชีวิตพลัดถิ่น เขากำลังเปรียบเทียบว่าคุณภาพชีวิตเขาอยู่ในประเทศลาวนี่ดีกว่าผมอยู่ในแคนาดา นี่แหละเขาเรียกว่าอยู่ในความกันดารนานเกินไป มันก็เลยแยกไม่ออกว่าอันไหนเจริญ อันไหนพัฒนา เพราะผู้นำพากินหญ้ามันก็กินหญ้าไง คนอื่นเขาไม่อร่อยนะครับ ไม่แซ่บมันก็แซ่บนะครับ เพราะว่ามันกินจนชินแล้วไงนะครับ ในเรื่องของวันชาติเนี่ยนะ ประเทศไทยไม่มีวันชาติหรอกครับ ประเทศไทยเขามีแต่วันพ่อ วันแม่ 5 ธันวา 12 สิงหา ประเทศไทยเขาเคารพเทิดทูนสถาบันกษัตริย์ สถาบันกษัตริย์เปรียบเสมือนพ่อของแผ่นดิน แม่ของแผ่นดิน มันจะไม่เหมือนที่ สปป.ลาว แล้วอีกอย่างประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีวันชาติ ไม่จำเป็นจะต้องเฉลิมฉลองนะ ที่ สปป.ลาว เป็นเมืองขึ้นประเทศอื่น ต้องเข้าใจตรงนี้นะ มีวันเคียดแค้นด้วยที่ สปป.ลาว นะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยไม่มีวันชาติ เพราะไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร อันนี้ผมตอบให้ง่ายๆเลย จะได้เข้าใจมากขึ้นนะ แล้วอีกอย่างนะครับ ที่ สปป.ลาว เนี่ยนะครับ ไม่เคยมีวันที่แบบว่าพูดถึงสถาบันกษัตริย์ ยกย่องสถาบันกษัตริย์นั่นนี่นะครับ จัดงานจัดพิธีไม่มีนะครับ มีแต่จัดงานให้สำหรับผู้นำคอมมิวนิสต์ จัดให้คำไต สีพันดอน ทองลุน สีสุลิด สอนไซ สีพันดอน เกิดมาก็คือปลูกฝังให้เคารพตั้งแต่พรรคประชาชนปฏิวัติลาว หรือพรรคคอมมิวนิสต์ลาว ต้องเชิดชูผู้นำอย่างเดียว สถาบันกษัตริย์อยู่ไหนไม่ได้สนใจครับ เพราะฉะนั้นคือจะมาถามว่าประเทศไทยมีวันชาติไหม ไม่มีวันชาติก็ไม่ยากจนนะ ประเทศไทยเจริญครับ แล้วบอกว่าชีวิตพลัดถิ่นเหมือนผมเนี่ยนะครับ คุณภาพชีวิตในลาว มีคนไปทำงานที่ลาวไหมครับ มีแต่คนพี่น้องทาง สปป.ลาว อยากออกนอกประเทศนะ อันนี้ผมพูดเฉพาะเจ้าหน้าที่คนนี้นะ ที่เขาเป็นตำรวจนะครับ เขาก็คงจะคิดว่าเขาหล่อ เขาเท่ สมาร์ท อยากให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองเป็นตำรวจใน สปป.ลาว ขอโทษนะครับ รปภ. ในประเทศไทยยังดูดีกว่านี้เยอะ ว่างๆ ก็ไปล้างส้วมที่ฝั่งไทยนะ เขาเปิดรับล้างส้วมอยู่ เกิดเป็นสันดานคอมมิวนิสต์ลาว ล้มเจ้าล้มสถาบันกษัตริย์ตัวเองนะครับ อย่าเอาไปเปรียบเทียบใส่คนชาติอื่น อย่าเอาไปเปรียบเทียบนะชีวิตตัวเองอะ ถ้าเราเป็นคอมมิวนิสต์ลาวล้มเจ้าล้มสถาบันกษัตริย์ตัวเอง อย่าเอาไปเปรียบเทียบใส่คนชาติอื่น ต่อให้เราใส่สร้อยใส่แหวน ขับรถปอร์เช่ เฟอร์รารี่ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ยังดูต่ำในสายตาประเทศอื่น เพราะเรายังไม่เจริญ เราก็ต้องรู้จักตัวเองนะ ไม่ต้องให้คนอื่นบอกนะครับ ว่างๆ ก็นู่น ประเทศไทย ไปสมัครเป็น รปภ. ที่เมืองไทยเขาน่าจะรับอยู่นะ แต่ว่าอยู่ที่ลาวนี้เป็นตำรวจได้ มียศมีตำแหน่ง แต่ที่เมืองไทยอย่างนี้เหรอครับ ชุดตำรวจไทยไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ชุดตำรวจไทยเท่กว่าเยอะ นี่ผมขึ้นให้นะครับ ชุดตำรวจไทยสมาร์ทนะครับ ใส่แล้วฟิตนะครับ ดูดีมีเสน่ห์นะครับ ดูน่าเกรงขามนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยนะครับ ไม่เห็นจะหล่อจะเท่ตรงไหนนะครับ ยังกล้าเข้ามาคอมเมนต์มาถามว่าประเทศไทยมีวันชาติไหมนะครับ มึงไม่ได้เรียนหนังสือไงว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร ประเทศไทยไม่ได้จำเป็นจะต้องไปทำเหมือนที่พวกคอมมิวนิสต์ลาวทำกันนะ <coughs> อย่างล่าสุดนะครับ เจ้าหน้าที่คอมมิวนิสต์ลาว รัฐบาลลาวสั่ง ใกล้จะถึงวันชาติลาววันที่ 2 ธันวา งดรับเชิญศิลปินต่างชาติมาจัดงานในประเทศลาว โดยเฉพาะในเขตเวียงจันทน์นะ ถือว่าผิดกฎหมาย อันนี้แจ้งเลยนะ ห้ามเอาศิลปินต่างชาติเข้ามาในประเทศลาวในช่วงเดือน 2 เดือนนี้ เพราะอาจจะไม่ปลอดภัย นี่แหละครับพี่น้องครับ ย้านกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ย้านกลุ่มที่เทิดทูนสถาบันกษัตริย์ลาวนี่ลุกขึ้นมาต่อสู้ มันก็เลยย้าน อ้าว พยายามที่จะรักษาความปลอดภัย ความสงบอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ประเทศที่ล้มเจ้าล้มสถาบันกษัตริย์ตัวเองไม่มีทางเจริญหรอกครับ ยากกว่าจะเจริญนะครับ ประเทศอื่นเขาไปถึงดาวอังคารแล้วนะ เพราะผู้นำแต่ละตัวแต่ละตัวใน สปป.ลาวนะครับ ไม่มีสมอง ไม่ได้เรียนหนังสือครับ เป็นนักปฏิวัติ นะครับ บางคนเรียน ป.5 เรียน ม.2 เข้าร่วมการปฏิวัติยึดอำนาจจากสถาบันกษัตริย์นะครับ ได้อำนาจมาก็แบ่งกัน แบ่งปันคนนี้เป็นรัฐมนตรีนั้น คนนั้นเป็นรัฐมนตรีนี้ บางคนนี่ใส่เกิบตีนรถก็มีเด้ ใส่เกิบยางรถน่ะนะครับ สมัยก่อน พอล้มสถาบันกษัตริย์ได้นะครับ โอ้ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั่นกระทรวงนี่ ปาดติโท บ้านสองสามหลังนะครับ จักเฮ็ดได้จั่งใดครับพี่น้องครับ ซุมื้อนี่ก็บ่อยากสิเว้านำครับ คนลาวอยู่ในประเทศลาว โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาเบื่อ เขาเบื่อระบบระบอบการปกครองในประเทศลาว เพราะมันบ่เจริญจักเทื่อครับพี่น้อง อันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องคนไทย ขอบคุณนะครับ ประเทศไทยนะครับ ที่มีแผ่นดินให้กับพี่น้องคนลาวได้มาทำมาหากิน ถ้าไปถือสาพวกคอมมิวนิสต์ลาวพวกนี้เหรอครับ มีแต่ยุแหย่ให้เกิดความแตกแยกระหว่างไทยลาว ก็พยายามผลักดันให้คนลาวนี่หนีจากอ้อมกอดของประเทศไทยไปพึ่งเวียดนามอย่างเดียว เพราะไทยกับลาวระบบมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวกลัวประเทศไทยนี่จะปลุกปั่นทำให้คนลาวตาสว่างลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว ย้านเป็นภัยต่อความมั่นคงครับพี่น้อง นี่คือความคิดคนที่ล้มเจ้า อยู่ไม่ค่อยจะเป็นสุขหรอกครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็ทักทายกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ